หนี้บาน จ่ายไม่ไหว ไปไหนดี สวัสดีครับ อยู่กับผมในรายการ จ่ายหนี้ไม่ไหว ไปไหนดี วันนี้เราอยู่กันกับคุณป๊อกนะครับผมเห็นหน้าแบบนี้รู้เลย มีปัญหาแน่นอน
โหยก็มันเครียดนี่พี่
โอ้ยผมเข้าใจเลยครับ สภาพที่เจอแต่ข้อความทวงหนี้เนี่ย เบอร์แปลกๆโทรเข้ามาแล้วไม่อยากจะรับสายเลยเนี่ย
ใช่เลยพี่เนี่ยพอมีเบอร์แปลกโทรเข้ามานะผมเนี่ยตัดสายทิ้งเลยถึงขนาดตั้ง Airplane Mode ตอนจะกินข้าวกลัวเจ้าหนี้โทรมากลัวขนาดไหนพี่คิดดู
นั่นแหละปัญหาการหนีหนี้มันไม่จบนะป๊อก ถ้าจ่ายหนี้ไม่ไหวอ่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือตั้งสติ อย่าหนี แล้วก็เดินไปคุยกับเจ้าหนี้
อ้าวได้เหรอพี่ผมนึกว่าต้องหนีไปตลอดชีวิต
ได้สิครับ อย่ากลัว ธนาคารพร้อมช่วยลูกหนี้หาทางออกเสมอแหละ สวัสดีครับคุณป๊อก เราพร้อมช่วยหาทางแก้หนี้ให้คุณป๊อกได้ครับ
ฮะฮะช่วยผมจริงเหรอ
ใช่ครับ เรามีทางออกให้ คุณป๊อกจะได้รับการแก้หนี้ที่เหมาะกับตัวคุณป๊อกเอง แต่ถ้ายังคุยกับเจ้าหนี้แล้วยังไม่จบ ผมมีอีกหนึ่งตัวช่วย โทรไปหาพี่แบงค์ชาติเลยครับ
พี่แบงค์ชาติ
คอลเซ็นเตอร์แบงค์ชาติ เบอร์ 12 13 โทรไปได้เลย พี่แบงค์ชาติคอยให้คำแนะนำอยู่ เห็นไหมครับ จ่ายหนี้ไม่ไหว ไม่ต้องกลัว เพียงแค่ต้องกล้าที่จะคุย
ผมสบายใจขึ้นเยอะเลยพี่
การแก้หนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะก้าว